นั่งเล่นเกม Go go ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวเชลซีกันด้วยนะครับ
ทำปืนอยู่ไส
ไปแล้ว ก็บอก คนอื่นไปเล่นนงเล่นน้ำมาหมดแล้ว เฮ้ย มีแต่เราเนี่ย
เฉยๆอะเบื่อ
นั่งเล่นเกมอยู่บ้าน
เขาเรียกว่าเบื่อ
เบื่อ
อืมแล้วงานงานก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะ
ไม่เด้งเหรอ
ไกลๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ไม่เด้งหรอกมันเด้งแต่มันไม่ค่อยนี่ เด้งแต่ไม่สวยอ่ะ
อ๋อ ได้เลย
แค่ห้าร้อยห้าร้อยกลับเฮียเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ ไม่ถึงแปดห้าเฮียเหลืออยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอออืม
พร้อม
โอ้กระตุก อืม ง่วง ง่วงเหลือเก
ได้เข้าไปิดูแลนปะคนเยอะปะ
น อืม
ได้เข้าไปดูแลนปะ
เข้าไปดูแป๊บเดียว
ไปไหมทุกคน
โอเค
กระตุกอะเล่นเล่นเล่นแล้วกระตุกอะ
เปลี่ยนคอมใหม่
กระตุกเป็นกุ้งเลย
มีใช่ป่ะ
มีคน สองตัวสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ติดนะเต้ติดประตูตัวใหญ่เกิน
เหลือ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 ข้างนอกอีกมีเยอะมีเยอะ
เหลือไหนอะ เออชิดบ้านไว้หน้าต้นไม้นี้หรือเปล่า มองไม่เห็นเหมือนกันว่าอยู่ไหนอะ
เข้าไว้
อ่าเฝ้าย้ายเข้ามา ไอ้ผีวิ่งแล้วผีวิ่งไปแล้ว ต้นไม้โอเคเบตง เจอแล้วเจอแล้ว ต้นไม้จริงด้วย ยังรีบยังรีบยังรีบเล่นไม่รีบไม่รีบ หวานเจี๊ยบอยู่แล้ว โอ้โหเอาเรื่อง
อะไรว่าเอาคืน
เอาเรื่อง
อืมไม่ค่อยอยากยิงเลย
อ่า
กระตุกชิบหาย
นึกว่าคมเกินไป
เอาอะไรมาคม เดี๋ยวจะโดนเขาล่ออยู่เลย มีเลือดเลยจ้า
นะความเลือดนะ
อืมหาเลือดเลย แล้วทำไมด่านนี้ drop แต่เป็นเด็กวะ
หลบเยอะแยะ โอ้ยหาวครั้งที่สิบ
อืม มีน้ำอะไรก้อนกลมๆแบบนี้สีฟ้า
ระเบิด
เออไลท์บูอีเตอร์อะไร
เฮ้ยเฮ้ยผีวิ่งผีวิ่ง ผีวิ่งเหวอ ไม่น่ามีคน หยุดแล้วมันหยุดแล้วผีหยุดแล้ว
ยอมยอมดีกว่า ได้ยินเสียงว่า
ใจเย็น รอบรอบระบาล
แล้วก็ ฟาร์มแล้วก็แอบก่อน ผีเข้ามาเยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยโหเจอยาส้มสักที ให้เราอยู่กลางวงเลยนะเฟ้ย อืม เผาครั้งที่ยี่สิบ
มันรอบเลยอะ เรารอบเลยอะเราเราเรารอดักก่อน
อืม เอ้ยเจอแล้วบนเขา นี่บนเขาเนี้ย
ติ๊ก
นอนตรงรั้วอยู่ ไม่ไหวว่ะ
อืม เสียงโคตรเลย
เอาเลยปะล่ะ
ไหน
เนี่ยบนเขาเนี้ย ได้ยินเสียงปืนแล้วไม่ได้ไง เจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ระวังนะระวังนะ เฮ้ยใครปา
กูกู
โอ้โห ปาให้มันรู้ตัวใช่ปะ
อืม โอ้โห
ตายหนึ่ง ขึ้นมาเต้ยขึ้นมาไวๆ
หาย
ขึ้นมาอยู่ บนยอด ด้วยกันไวๆเลย อย่าให้ฉันอยู่คนเดียว หลังเข้าวะเนี่ย รีบขึ้นมารีบวิ่งมา รีบวิ่งมาโอเค เจอแล้วเจอแล้วหัวเขียว หมวกหมวกเขียวหมวกเขียว
ไอ้นู่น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 
โอ้โห อย่าไปยิงงั้น เปิดจุดใส่มันเลย
อื้อหือ
ตาย
เราอยู่ข้างบนเออ
ตาย
สวย ออกเปล่าดูดีๆ ออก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 
ออกออก
มาแล้วนะ
หน้าเปิดไปเนี่ย
ป๊อกป๊อกป๊อกสามนัดพอ
มึงก็มัวแต่ไปยิงข้างหลังไงตะเกีย
อืม
บอกให้รอข้างหน้านี่ข้างล่างนี่มันคือศัตรูเรามันอยู่ข้างหน้านี่ โอ้ของอะไรไม่มีเลย เก็บของมาแล้ววิ่งดีกว่า ไม่ได้เก็บอะไรมาเลยอ่ะ เฮ้ยหน้ามืดหน้ามืด มันคล้ายจะเป็นลมว่ะ เฮ้ยแล้วโอ้โถนึกว่าใคร กำลังติ๊กเลยได้ยินเสียง โอ้โหเจอแล้วนู่นน่ะสองตัววิ่งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งให้ไววิ่งให้ไว เข้าบ้านฟาร์มด่วน ด่วนจี ด่วนจีพี่จ๋า โอ้มันเข้าก่อนแล้ววะ โอ้มันไปเข้าบ้านฟาร์มนู้น
เห็นเราอะ
เออ
ออกมา
เอ้ยติดติด โอ้ ไอเตอร์อยู่วงดีว่ะ ประเดี๋ยวรถไถใช่เลยเนี่ย ปิวไปหนึ่ง โอ้โหบานเลย เออมันโดนคออยู่ สวย เต้ยเต้ยเห็นยัง
หลังเออเออ
อย่าเพิ่งตายเด้อ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจ
อีกว่า เฮ้ย อยู่เนี่ย อยู่เนี่ย สวยงามเต้ย สุดจัดเลยอะ สุดจัดเลยพี่จ๋า
แป๊บนึง ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา พี่สาย
ไม่เห็น เจอ เจอ อยู่นี่ อยู่นี่ ที่ติ๊กนะ อยู่หลังบ้านเลย
อ่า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 
ทำไงดีวะ บวก สวยเต้ย
อืมหลังบ้านอีกตัวหนึ่ง
อือหือ
ตัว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 
อยากบวกเลยวะ
เลือด มุมดีปะล่ะ ผีมา
ที่เธอเห็นแค่ผีมันเข้าตา โอเค
สวย
ยิปปิ้ง
เก็บไว้คนละ
ไอ้ได้กล่องอะไรวะเนี่ย
ไอ้แม็กไอ้แม็กน่าจะเยอะอยู่
ต่อต่อต่อ
ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
เอาล่ะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย